คร็อกเก้ปูอัดกรอบนอกนุ่มในไส้ตุ้มๆ ตั้งกระทะพอร้อน ผัดกับหอมใหญ่ให้พอสุก แล้วจึงใส่ปูอัด ต้นหอมซอย ผัดให้พอเข้ากัน ตั้งกระทะพอร้อน ใส่เนยลงไปพอละลาย โรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปผัดให้ทั่วเข้ากันดี เติมนมสดลงไป ผัดเร็วๆให้เข้ากัน แล้วจึงใส่เนื้อปูอัดที่ผัดเตรียมไว้ลงไป ผัดให้เนื้อเข้ากัน นำส่วนผสมที่ปั้นเตรียมไว้มาคลุกแป้ง ไข่ไก่ เกล็ดขนมปัง นำลงทอดด้วยน้ำมันร้อนๆ ทอดให้เกล็ดขนมปังกรอบ สีเหลืองเข้ม จัดใส่จานเสิร์ฟ โรยด้วยพาสลีย์สับเล็กน้อย เสิร์ฟพร้อมกับชีสซี่ซอส
We ain't rich, but son of a, we're a hillbilly king and queen. Life don't seem so hard with you.